สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เมิดทุกคนทุกคนเด้อ วันนี้มาเฮ็ดเมนู โอ้ ทุกคน วันนี้เนาะ เป็นเมนู ก้อยมะนาวกุ้งสดพี่น้อง มา นี่สิมาเฮ็ด นี่เป็นกุ้งพี่น้อง เป็นกุ้งที่ล้างเรียบร้อยนี่ นี่ก็สิเฮ็ด มันก้อยมะนาวกุ้งสดพี่น้อง เห็นเขากินตามติ๊กต็อกพี่น้อง เขาว่าแซ่บ นี่เฮาก็สิมาเฮ็ด ลองกินเบิ่งพี่น้อง สิแซ่บหรือบ่แซ่บนะ ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง กดแชร์ กดไลค์ และเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปเด้อ มา พี่น้อง เฮาก็สิมาเฮ็ดมะนาวกุ้งสดเลย ว่ามันสิเป็นตาแซ่บส่ำใดพี่น้อง มา พี่น้อง เอาพี่น้อง ครั้งแรกไปใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง ปลาแดกก็ซื้อใหม่ๆเลยพี่น้อง คลิปนี้แบบว่าลงทุนแฮงขนาด กุ้งไปซื้อมาข้างใน แบบสดๆเลยพี่น้อง เอามาแต่ทะเลเด้ พี่น้อง ใส่ลงไป ว้าว ใส่พริกไปพี่น้อง นะ ใส่ลงไป ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยเด้อ เนาะ น้ำปลา เนาะ ใส่น้ำตาล เลือกใส่ มะนาว มะนาว ใส่ไป ลงไป ข้าวคั่วพี่น้องนะ ใส่ เนาะ ใส่ไปเลย ใส่มะนาวที่เราเตรียมไว้พี่น้อง มะนาวแบบนี้ กินยากแค่นี้ มาพี่น้อง นี่มาผู้เดียวกับเมนูก้อยกุ้งสดที่แซ่บอีหลี มา สิมาชิมตอนใหญ่พี่น้อง ลองเฮ็ดเด้อพี่น้อง ไผยังบ่เคยกิน ไผเคยกิน คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องว่าแซ่บหรือบ่ ไผยังบ่เคยกิน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ บอกนะพี่น้อง แซ่บคัก มาพี่น้อง นี่สิกิน นี่ มะนาวเป็นลูกพี่น้อง ป๊าด กุ้งตัวหนึ่ง มะนาวตัวหนึ่ง กุ้งสิเปรี้ยวอ่ะ ครับพี่น้อง ทุกคนนี่ ปาดนะ มะนาวพี่น้อง แซ่บไปพี่น้องเลย <coughs> ลองเด้อทุกคน บอกเลย สิติดใจเมนูนี้ เมนูก้อยมะนาว เมนูก้อยมะนาวกุ้งสดทุกคน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ บอกเลยแซ่บ มา คำต่อไป พี่น้อง ใส่หอม กุ้งตัวหนึ่ง มะนาวพี่น้อง กลมๆ นี่พี่น้อง ไปอยาก มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้หมู่บ่ได้มานำ หมู่เขาบ่กินกุ้งดิบพี่น้อง ພີ່ນ້ອງເອີຍ โอ้ แซ่บ ຍັງຫຼາຍແຮງເນາະ กินผู้เดียว กินจั่งบ่ได้ หลายโพด เผ็ด ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง ใช้บ่วงบ่ถนัด ใช้มือเลย โอ้ โอ้ย ตกเต็มแข้งเต็มขา กินสมใจอยากพี่น้อง ไปเบิ่งในยูทูบเห็นเขากิน เห็นบ่ เป็นตาแซ่บ ก็เลยจัดมาพี่น้อง เลยเฮ็ดมากินเอง ก็แซ่บสมคำล่ำลือเลยพี่น้อง เลยกับมะนาว มีอยู่กุ้งตัวหนึ่งสองตัวพี่น้อง มา ไผแน่เคยกินเมนูมะนาวกุ้งสด คอมเมนต์มาบอกแหน่พี่น้อง รสชาติเป็นจั่งใด ซึ่งบอกพี่น้องว่ามันโคตรแซ่บเลย เฮ็ดเองแซ่บเอง เนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อ จบกับเมนู <coughs> บอกเลย แซ่บ เผ็ด แล้วก็โคตรเด็ด ก้อยมะนาวกุ้งสด พี่น้อง ไผบ่เชื่อก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เฮ็ดง่ายๆ บอกเลยแซ่บ เบิ่ง มันจะคำพี่น้อง ก่อนสิไป ນີ້ຂ້ອຍຊິຈົບໄປພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ໃຜຊອບຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມຝາກກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ຢ່າລືມຝາກກົດຕິດຕາມ ກໍຢ່າລືມ ໃຜເຄີຍກິນແດ່ເມນູມະນາວກ້ອຍກຸ້ງ ມະນາວກຸ້ງສົດ ກໍຢ່າລືມຄອມເມັນບອກກັນເດີທຸກຄົນ ວ່າແຊບບໍ່ແຊບ. ນີ້ເນາະ ມະນາວ ທີ່ເຮົາບອກເລີຍວ່າ <coughs> ທີ່ເຮົາເລີຍວ່າແຊບພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງພຸ້ນ ກິນຈົນໝົດພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍ. ໂອ້ ແຊບໝົດນະນີ້
ໂຄສະນາປາແດກ.